โย คุณมาที่นี่ได้ยังไง แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวนี้คุณหัดนอกใจฉันแล้วเหรอ อันที่จริง ฉันก็จับคุณได้มาตั้งนานแล้วล่ะว่าคุณมีผู้หญิงคนอื่น แปลกใจสิ ว่าฉันรู้ได้ยังไง ฉันให้เวลาคุณสองนาทีให้คุณเคลียร์กับผู้หญิงคนนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราสองคนจบกัน
ฟองอยู่ด้วยไว้ก่อนได้ไหม
ทำไมผู้หญิงคนนี้ ดีกว่าฉันตรงไหน ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย เทียบกับฉันมันไม่ได้สักนิดเดียว
ฟอง เดี๋ยวไว้คุยกันที่บ้านนะ
เคลียร์กันที่บ้าน นี่คุณจะรอให้ผู้หญิงคนนี้ คาบคุณไปกินก่อนแล้วไง ที่นี่มันจุดยืนของฉัน และฉันเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย เธอมันก็แค่ ผู้หญิงของเล่นของเขาก็แค่นั้นแหละ
นี่เธอคงชื่อฟองสินะ
อ๋อ เก่งอะ รู้จักชื่อฉันซะด้วย
นี่ หนูจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ การละครั้งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง ฐานะยากจนมาก แม้แต่ข้าวแต่ละมื้อ ยังไม่มีเงินซื้อเลย และได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นฐานะที่บ้านค่อนข้างดีเลยแหละ หลังจากนั้น เขาทั้งสอง ได้รู้จักกันมากขึ้น เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และแต่งงานกันในที่สุด ผู้ชายคนนั้น จึงได้โอกาส มาบริหารงาน บริษัทของผู้หญิงคนนั้น เขาอาจจะเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะ อ๋อ เขาคงซื้อบ้าน ซื้อรถให้เธอแล้วสินะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ฉันแค่อยากจะบอกเธอว่า บางคนที่เราเห็นว่าเขามีชีวิตที่ดี เพราะเขามีคน support แล้วก็อยู่เบื้องหลังยังไงล่ะ เขาไม่ได้ขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงาน เพราะรักหรอก แต่มันเป็นเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้น สามารถให้เขาได้ทุกอย่าง
เธอ พูดแบบนี้ เธอสองคน เป็น
เธอฉลาดอยู่แล้ว ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจ ว่าฉันต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ผู้ชาย พอมีเงิน มีชื่อเสียงหน่อย ก็หาผู้หญิงสาวๆสวยๆ มาบำเรอให้ใจตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นปกติอยู่แล้ว ฉันคิดว่าสามีของฉันซื้อของเล่น อ๋อ ไม่ใช่สิ ฉันต้องพูดว่าฉันเอาเงินของฉันให้สามี ไปซื้อของเล่น ถึงจะถูก นี่โย วันหลังถ้าคุณเจอของเล่นที่ชอบ คุณก็ซื้อได้ตลอดเลยนะ ส่วนเธอ ถ้าอยากจะรูดการ์ดซื้อของ ก็รีบใช้ซะนะ ก่อนที่ฉันจะไประงับบัตรซะก่อน ข้อเสียของผู้ชายคนนี้ก็คือ ใช้เงินเป็นอย่างเดียว แต่ทำบัญชีไม่เป็น รูดการ์ดซื้อของทีไร ก็มีแต่ของแพงๆทั้งนั้น แถมยังเป็นของผู้หญิงใช้ซะด้วย ผู้ชายแบบเนี้ย เลี้ยงไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จักสำนึก
เออจิ๊บ
เดี๋ยว
ฟอง
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเคยยอมรับว่าเมื่อก่อน คุณเป็นผู้ชายในฝันของฉัน แต่ตอนนี้ คุณมันก็แค่ แมงดาที่เกาะผู้หญิงกินเท่านั้นแหละ
ฟอง
คุณมันก็มีแค่ตัว ไม่มีสมบัติอะไร และต่อจากนี้ไป คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก